ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ 1-7 ร่วมจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการบริการและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ ช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช 2568 เพื่อควบคุม กำกับ ดูแล และป้องกันการเกิดอุบัติเหตุให้แก่นักท่องเที่ยว ระหว่างวันที่ 28 ธันวาคม 2567 ถึง 1 มกราคม 2568 ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวณอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ ปุย ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ 2 จังหวัดพิษณุโลก ร่วมอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวณอุทยานแห่งชาติ ทุ่งแสลงหลวง และอุทยานแห่งชาตินันทบุรี ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ 3 จังหวัดนครราชสีมา ร่วมอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวณจุดชมวิวกม. 30 และอ่างเก็บน้ำสายสอนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ 4 จังหวัดตราด ร่วมอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวณท่าเรือกรมหลวงชุมพร ท่าเรือสัญจรขึ้นลงเกาะหมากและเกาะหวายอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ 5 จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวณอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์และอุทยานแห่งชาติเอราวัณ ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ 6 จังหวัดภูเก็ต ร่วมอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว ณ หาดไม้ขาวและหาดในยางอุทยานแห่งชาติสิรินาถ ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ 7 จังหวัดสตูล
ดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
ร่วมอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว
ในวันมหาสงกรานต์ที่ 13 นี้
ณ สะพานข้ามกาลเวลาอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา
ซึ่งมาดำน้ำตื้น ดูปะการังอ่อน
อุทยานแห่งชาติตะรุเตา
บริเวณร่องน้ำลึกจาบัง
และอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม
ท่องเที่ยว ในอุทยานแห่งชาติตะรุเตา